เออเอามือกับสองมือมันก็เท่านั้นละ ที่ใส่เพื่ออะไรเรียกกัน ที่ใส่อยู่น้ำไผ่อยู่น้ำข่อยอยู่น้ำอยู่น้ำเจ้าคืออยู่น้ำไผ่คืออยู่น้ำแม่กองบ่นี่
วิธีทำเตาครับ เตายุคใหม่บ่อันนี้
เอาตอนนั้นละ
ก็ฐานแรกได้นี่ครับเว้ย
อ้าวลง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 
ตั้งเมื่อที่พื้นที่
อืม
ลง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  รีวิวรีวิวรีวิว เตาอิฐนะพี่น้องเอ้ย รับจ้างเผาโซลาร์จักรว่าสั่น
<laughs> พุ่นอิฐก็กองบักใหญ่ยังเพิ่น
ของบักง่ายอิฐ อ่าทำหุ่น โอ้ย่านหัวกอดอยู่เนาะคนลงมาตรงนี้นะ เยี่ยม เตาเตาเตาอิฐ พี่น้องแมวเลย
หนึ่งเด้อพี่น้องฝั่งลาวเด้อคันอยากเฮ็ดนำ
เตา เตาถ่านสิ
เออ
ของของเฮาของเรา
เตาถ่าน
ของเรา
<laughs>
ของเราของเราหรอวะ
เออมันเขามา ยึดทนความร้อนอย่าง
จักเด้อ
เอาอีกเล็กก็เข้าอีกแล้ว
นี่ฐานแรกนี่
บ้านเขาน้อยเขาเฮ็ดแล้ว
แรกฐานแรก
แบบนี้
ฐานแรกฐานแรก ลงฐานแรก
ได้
แถวห่วงดังลงลงเด้อ
นี่เดี๋ยวนะครับ
แถวแถว
เดี๋ยวทาง ควรบอกนี่ครับไป
ทางดังทางพื้นเขารีวิวไป แผนกรีวิวตอนนี้ เดี๋ยวพ่อกันอีกปัญหามันแล้ว
นี่ทางกับฟืนเขานี่พี่น้องเอ้ย
มองเขาอยู่แล้วนะแค่นี้ก็
ตัวนั้นทางจุดอันนั้น
จะได้เครื่องนั่นไม่เห็น
อืม
โอ้เครื่องอีกบ่แม่นบ่
อืม หยุดกัน ไม่ได้เฮ็ดหยุดกันโอ้โอ้เออไม่เนาะมาหลับ
โอ้
ไม่ได้เฮ็ดแต่ซื้อมาหลับเนาะ
แดงก็งามมาแล้ว
ก็เฮือนนอนอาจจะสิบยังของนอน
โอ้
ของ
โอ้
ของนอนอะไรสิ
นั่นแหละสุดานนั่นแหละคันแบบนี้ <laughs>
โอ้
นั่น
โอ้เขา
สุดานเขาก็อิดก็ใส่ขี้ตมจังซี่นะ
เขา เก็บตัวข้ามกันพูนแล้ว
อืม บ่ยามหนาวจะไปอุ่นนี่นะ
อุ่นแล้วอุ่นอุ่น
ห่อนนอนไว้เลยเหรอ
อืม น้ำหนาว
อืม เหนื่อยเด้อ
ไปหน่วยนั้นน้ำบัดนี้
เหนื่อยเลยเครื่อง
เออกันย่างไปหน่วยนั้นน้ำ
พังแล้วเก็บแทน
อืม
รีวิวเตาพัง